สวัสดีครับสำหรับในคลิปผมก็จะมาพูดถึงการนับจำนวนพาลินโดรมนะครับ ต่อจากคลิปอันเดิมเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมนับให้ดูแล้วว่าเลขหวยนะครับที่ออกมาเป็นจำนวนพาลินโดรมนั้นมีกี่อันนะครับ แล้วก็เลขหวยที่ออกมาเป็นรหัสพาลินโดรมเนี่ยมีกี่อันนะครับดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะบอกโจทย์ทั่วๆไปที่อาจจะปรากฏในแบบฝึกหัดหนังสือวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ขอเริ่มจากนิยามสั้นๆนะครับว่าจำนวนพาลินโดรมก็คือจำนวนที่เราอ่านจากซ้ายไปขวากับขวาไปซ้ายเนี่ยออกมาเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น 454เนี่ยอ่านจากซ้ายไปขวาก็ 454 ขวามาซ้ายก็ 454 ก็คือเป็น 454 เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะ 2 3 9 3 2 2 3 9 3 2 เนี่ยอ่านจากซ้ายไปขวากับขวาไปซ้ายเหมือนกันนะครับ อีกวิธีนึงนะครับที่เขานิยามแบบเป็นในนิยามคณิตศาสตร์เลยเนี่ยเขาก็จะพูดว่าข้างซ้ายข้างขวามันสมมาตรกันเนี่ย เช่นถ้าเขียน n นะครับ เดี๋ยวนะขอเขียนนิยามแบบคณิตศาสตร์ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือถ้าเราเขียน n นะครับ เท่ากับ ak ak ลบ1ไปเรื่อยถึง a 0ฐาน 10เนี่ยตัวเลขฐาน 10 นะครับ n เป็นพาลินโดรมเนี่ยก็คือก็ต่อเมื่อ ak ลบ i นะครับ เท่ากับ ai for i ตั้งแต่ 0 1 จนถึง k นะครับ ก็คือแบบเนี้ยว่าอย่างนี้เท่ากัน อย่างนี้เท่ากันนะครับ อย่างเช่นถ้าดูตามตัวอย่างก็คือหมายถึงเนี่ย4 4 แล้วก็ 5 นี่เนาะ2เท่า 2 3 เท่า 3 แล้วก็ 9 ตรงกลางนะครับ แล้วก็ 1 เท่า 1 1 เท่า 1 2 เท่า 2 5 เท่า 5 อย่างนี้นะครับ อันเนี้ยเรียกว่าจำนวนพาลินโดรม โจทย์แบบง่ายๆก็คืออย่างเช่น จงหาว่าจำนวน ของพาลินโดรมที่อยู่ ตั้งแต่1ถึง100เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับถ้าโจทย์ง่ายๆอย่างนี้นะแค่1ถึง100เนี่ยเรานับตรงๆก็ได้นะครับ ก็คือแบบนี้ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างที่ยากกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้เอาแค่แบบง่ายๆดูก่อน1ถึง100เนี่ยเรานับตรงๆเลยครับ ก็คือถ้าที่เลขหลักเดียวนะ มันก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ ซึ่งมี 9 ตัวนะครับ ดังนั้นเลขแบบหลักเดียวเนี่ยที่เป็นจำนวนพาลินโดรมก็คือทั้งหมดเลยนะ1ถึง9นะครับ แล้วก็พอมี 2 หลักนะครับ ก็คือ อันนี้มันต้องเหมือนกันเนาะเพราะตามนิยามความเป็นพาลินโดรมเนี่ยดังนั้นใส่ 1 ก็ต้องใส่ 1 ตามใส่ 2 ก็ต้องใส่ 2 ตามเนี่ยดังนั้นก็จะเห็นว่าจำนวนพาลินโดรม พวกที่มี 2 หลักก็คือ 11 22 33 44 55 66 77 88 99 นะครับ ซึ่งมี 9 ตัว ดังนั้นข้อนี้เราก็คือนั่งนับตรงๆว่าอันนี้มี 9 ตัว อันนี้มีอีก 9 ตัว ซึ่งก็คือครบแล้วนะครับสำหรับตั้งแต่1ถึง100 เราก็จะตอบว่ามีทั้งหมด 18 ตัว อย่างนี้นะครับ นี่คือโจทย์แบบง่ายๆก่อน ถ้าผมเปลี่ยนจากให้นับว่าพาลินโดรมตั้งแต่1ถึง100มีกี่ตัวเนี่ยผมเอา1ถึงล้านอะไรเงี้ยมานั่งนับตรงๆก็จะเสียเวลามากนะครับเราก็ต้องใช้ความรู้ด้าน combinatorics นะซึ่งจะได้เรียนในม.ปลายแล้วก็ม.ต้นก็อาจจะสอนบ้างแล้วนะครับแบบนับการนับเบื้องต้นแค่การคูณการบวกเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมแสดงให้ดูในหน้าถัดไปนะครับคราวนี้ผมจะมานับตั้งแต่1จนถึง1ล้านนะครับ ว่ามีกี่ตัวนะครับคราวนี้ผมก็นับอย่างนี้ หลักเดียวนะครับก็คือสมมุติใส่ A นะ A เป็นไปได้ทั้งหมดตั้งแต่1ถึง9นะครับ A ตั้งแต่1ถึง9แบบที่เราทำไปเมื่อกี้ดังนั้นพาลินโดรมที่มี1หลักเนี่ยเราก็จะตอบว่ามี9ตัว แล้วก็พาลินโดรม2หลักนะครับก็คือใส่ AA อย่างนั้นเนาะแล้วก็ A ก็เป็นไปได้ตั้งแต่1ถึง9นะครับ ดังนั้นเราก็รู้แล้วว่ามี9ตัวแบบเมื่อกี้นะครับคราวนี้พอ3หลักล่ะนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ตรงนี้ใส่ A นะครับตัวแรกใส่ A แล้วก็มันก็จะเชื่อมกับตัวหลังสุดก็ต้องใส่ A เหมือนกันนะครับแล้วตัวตรงกลางก็ใส่ B อะไรก็ได้งั้น A ก็คือเป็นไปได้ทั้งหมด9แบบนะครับส่วน B เนี่ย มันใส่0ได้ด้วยนะแต่ตอน A นี่เราไม่ใส่0เนาะเพราะว่าถ้าใส่0ข้างหน้าก็ มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมันก็จะกลายเป็นแค่เลข2หลักอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นก็คือ A ก็เลยเป็น1ถึง9แล้วส่วน B ตัวตรงกลางเนี่ยเราใส่ได้ตั้งแต่0ถึง9นะครับเลขโดดเนี่ย ดังนั้น A มีทั้งหมด9วิธีนะครับ9 choice แล้วก็ส่วน B มีทั้งหมด10วิธีแล้วก็นั่งคูณกันนะครับ ก็คือ90ตัวเราก็รู้แล้วว่าจำนวนพาลินโดรมที่เป็นเลข3หลักเนี่ยก็มีทั้งหมด90ตัวนะครับแล้วก็เราก็ไล่ไปเรื่อยๆครับต่อไปก็ไล่มาที่4หลักมันก็จะเป็น A นะครับแล้วก็เชื่อมโยงกับอันสุดท้ายก็ต้อง A บ้างแล้วก็ตรงนี้ B ตรงนี้ก็ต้อง B เหมือนกันนะครับเชื่อมแบบนี้เพราะเรากำลังนับจำนวนพาลินโดรมแล้วก็เหมือนกันครับ A เนี่ยมันก็จะได้ตั้งแต่1ถึง9แบบอันตรงนี้นะครับก็มาแล้วก็ B ก็ต้องได้ตั้งแต่0ถึง9ดังนั้น A เนี่ยมันจะมีทั้งหมด9วิธีส่วน B มีทั้งหมด10วิธีหรือว่า10 choice นะครับดังนั้นก็จะเกิด จำนวนพาลินโดรมแบบ4หลักทั้งอีกทั้งหมด9คูณ10ก็คือ90ตัว ต่อไปครับเลข5หลักบ้างนะครับ1 2 3 4 5ก็คือใส่ A ตำแหน่งแรกตำแหน่งสุดท้ายก็ต้องเป็น A ใส่ B ก็ต้องตรงนี้ก็ต้องเป็น B แล้วก็ใส่ C อย่างนี้ แล้วก็ คราวนี้ A ก็เหมือนเดิมนะได้ตั้งแต่1ถึง9นะครับดังนั้นมี9วิธี แล้วก็ B เนี่ยมีทั้งหมด10วิธีคือตัวเลขตั้งแต่0ถึง9นะครับ C ก็ได้10วิธีก็คือตัวเลขตั้งแต่0ถึง9ส่วนอีก2ตำแหน่งนี้ก็คือมันบังคับอยู่แล้วนะเลือก B เสร็จตรงนี้ก็ต้อง B ตามเลือก A ตรงนี้เสร็จตรงนี้ก็ต้อง A ตามอยู่แล้วดังนั้น ก็คือมีช้อยเดียวนั่นแหละนะก็คือไม่ได้ต้องเลือกต่อดังนั้นก็จะมีทั้งหมด9คูณ10คูณ10ซึ่งก็คือ900ตัวนะครับ แบบนี้ อันสุดท้ายนะครับเลข 6 หลักก็ใส่เข้าไปนะ 1 2 3 4 5 6 นะครับ ใส่ A ตัวเลข A ซึ่งอาจจะเป็น1ถึง9เนี่ยใส่ปุ๊บตัวท้ายก็เหมือนกันก็คือ A แล้วก็ใส่ B ตรงเนี้ย ตัวนี้ก็ต้องเป็น B เหมือนกันใส่ C ตรงนี้ตัวนี้ก็ต้องเป็น C เหมือนกันเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นพาลินโดรมนะครับมันต้องมีความสมมาตรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องเป็นตัวเลขเดียวกัน แล้วก็นับแบบเดิมนะครับตรงที่ตัวเลขหน้าสุดเนี่ยนะครับเราก็ใส่ได้ตั้งแต่1ถึง9ดังนั้นก็มี9วิธีอีกนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยก็ได้ทั้งตัวเลขที่เราเอามาใส่เนี่ยก็ได้ตั้งแต่0ถึง9ก็เลยมี10วิธี C ก็ได้ตั้งแต่0ถึง9ก็มี10วิธีเหมือนกันแล้วพอเราใส่ A B C ตรงนี้ปุ๊บอีก3ตัวที่เหลือมันก็มีแค่วิธีเดียวแล้วเพราะว่ามันต้องเท่ากันแบบนี้นะครับตามที่จับคู่ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมี9คูณ10คูณ10ซึ่งก็คือ900ตัวอีกนะครับ คราวนี้ถ้าถามถึงเลข7หลักอันนี้เรานับถึง1ล้านนะครับดังนั้นจะเห็นว่า มันคือเลข7หลัก แต่คราวนี้พอมาถึงเลข7หลักแล้วที่จริงเราไม่ได้ต้องนับแล้วเนาะเพราะว่า1ล้านนี่คือเลข7หลักที่มันน้อยที่สุดนะครับเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7นะครับเราใส่ตัวเลข2เลข3อะไรอย่างนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันเกิน1ล้านนะครับดังนั้นเราก็ ใส่เลข0ก็ไม่ได้ดังนั้นใส่เลข1ได้อย่างเดียวแต่พอใส่เลข1มันก็ต้องใส่เลข1ตรงนี้ตามแล้วก็ไม่ว่าตัวเลขตรงนี้จะเป็นอะไรเนี่ยมันก็คือเกิน1ล้านแล้วนะครับเกิน1ล้านแล้วดังนั้นเลข7หลักเราก็เลยไม่ต้องนับ เราก็เลยนับถึงแค่6หลักก็ครบแล้วเราก็เอาพวกนี้มาบวกกันหมดนะครับก็จะมี1หลักมี9ตัว2หลักมี9ตัว3หลักมี90 4หลักมี90 5หลักมี900แล้วก็6หลักมี900ก็เอามาบวกกันให้หมดนะครับ เดี๋ยวบวกตรงช่องว่างตรงนี้แล้วกันนะครับก็มี9แล้วก็มี9แล้วก็มี90มี90แล้วก็มี900มี900อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นั่งบวกกันตรงๆนะครับ8แล้วก็19 9ก็มีทั้งหมด 1,998 ตัว ดังนั้นตอนที่เรานับจำนวนพาลินโดรมว่ามีกี่ตัวเนี่ยถ้านับตั้งแต่1ถึง100เนี่ยเราก็จะตอบ18ตัวนะครับส่วนถ้านับจำนวนพาลินโดรมที่อยู่ตั้งแต่1จนถึง1ล้านเนี่ยว่ามีกี่ตัวเราก็จะตอบว่ามันมี 1,998 ตัวนะครับคราวนี้เนี่ยก็จะมี โจทย์ที่พลิกแพลงขึ้นมานิดนึงนะเช่นถ้าผมเปลี่ยนตัวเลขนะครับเป็น ว่านับจำนวนพาลินโดรมตั้งแต่1จนถึง 4,876 เนี่ยคือไม่ได้ลงตัวเป็นแบบ 1,000 หรือ 10,000 หรือ 100,000 1 ล้านเนี่ยนะครับ ก็มีวิธีนับก็คือนับแบบเดิมได้อยู่ดีนะครับ แต่ว่าต้องดัดแปลงตอน แบบที่มันมี 4 หลักแค่นั้นเองนะ ก็คืออย่างเช่นอย่างนี้ 1 หลักก็ยังมีเหมือนเดิมนะ ก็คือใส่ A เข้าไปและ A ก็เป็นได้ทั้งหมด 9 วิธีคือ1ถึง9นะครับ แล้วก็ 2 หลักเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็มี 9 นับแบบตะกี้เลย 3 หลักก็เหมือนเดิมนะครับ N A B A อย่างเงี้ย และ A มีทั้งหมด 9 choice แล้วก็ B มีทั้งหมด 10 choice มันก็เลยตอบ 90 แล้วคราวนี้พอเลข 4 หลักครับ มันก็จะเปลี่ยนคำตอบนิดหน่อย เพราะว่าถ้าเราบอกใส่ A อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราบอกว่าใส่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนเดิมละ เพราะว่าถ้าเราใส่เลข 9 ตรงนี้นะครับ ใส่เลข 9 ตรงนี้ แม้ว่าตรงนี้เราจะใส่ให้น้อยก็คือใส่ 0 เลยเนี่ย ไม่ใส่ 1 ใส่ 2 เนี่ย มันก็ 9,900 มันก็จะเกิน 4,000 ไปละ ดังนั้นเลข 9 ใส่ไม่ได้ ทำนองเดียวกันเนี่ย พวก 5 6 7 8 9 เนี่ยใส่ไม่ได้ เพราะว่าใส่ 5 เข้าไปมันก็ 5,000 กว่าแล้ว มันก็เกินแล้วนะครับ ดังนั้นก็คือใส่ได้แค่1ถึง4 แป๊บนึงนะครับ ดังนั้น5ถึง9เนี่ยไม่ได้ ดังนั้นเราก็รู้แล้วว่ามันใส่ได้แค่ 1 2 3 4 นะครับ ไอตัวแรกเนี่ย แล้วพอเราคิดดูเนี่ยเราก็จะรู้ว่าถ้าเราใส่พวก 1 2 3 เนี่ย ตัวเนี้ยเราก็ไม่ต้องกังวลอีกนะไอ้2ตัวหลัง แต่ถ้าเราใส่เลข 4 ก็เหมือนกันนะ เราก็ต้องกังวลอีกว่าถ้าใส่เลข 4 ใส่เลข 9 ไม่ได้ เพราะมันจะกลายเป็น 4,900 อะไรกว่าๆเนี่ย ซึ่งเกิน 4,800 แล้วก็แบ่งเป็น 2 เคสอีกนะครับ ก็คือสุดท้ายเนี่ยไอตัวที่มันเป็น 4 หลักเราต้องแบ่งเป็น 2 เคสนะครับ ก็คือ แบบนี้ ก็คือแบบที่ตัวแรกเนี่ยคือเลข 1 2 3 นะครับ แล้วก็ตัวแรกคือเลข 4 ประมาณนี้นะ เหมือนเดิมนะ ตั้งแต่ 5 ถึง 9 เนี่ยใส่ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเดี๋ยวมันเกิน 4,000 นะครับ ก็เลยได้แค่ 1 2 3 4 แล้วผมก็แยกเป็น 2 เคส เคสแรกก็คือใส่ 1 2 3 เคสที่ 2 ใส่ 4 เท่านั้น ใส่ A ในตำแหน่ง นี้นะครับ ก็ต้องใส่ A ในตำแหน่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ B ตรงนี้ ใส่ B ตรงนี้นะครับ เอาละ A เนี่ยมีทั้งหมด 3 วิธีนะครับ ใส่เรียบร้อย 1 2 3 นะ แล้วก็พอใส่ 1 2 3 เข้าไปเนี่ย ตัว B มันก็ใส่อิสระเลยนะ ก็คือใส่ตั้งแต่ 0 1 2 จนถึง 9 เพราะว่ายังไงมัน ถ้าตรงนี้ใส่ 1 2 3 แล้วเนี่ย มันเป็นเลข 4 หลักแล้วล่ะ แล้วก็เป็นเลข 4 หลักที่ ขึ้นต้นด้วย3เนี่ยยังไงมันก็คือแค่ 3,000 กว่านะพอ 3,000 กว่ามันก็จะไม่เกิน 4,876 อยู่แล้ว ดังนั้น B เนี่ยใส่ได้อิสระนะครับ ก็เลยมีทั้งหมด 10 วิธีนะครับ แล้วพอใส่ A B ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยไอ้2ตำแหน่งนี้ก็อัตโนมัติมันก็โดนบังคับ ก็เลยมีแค่วิธีเดียว ดังนั้นตรงนี้มีทั้งหมด 30 ตัวนะครับ คราวนี้ใส่ 4 บ้างนะ ถ้าใส่ 4 เข้าไปปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ใส่อะไรได้บ้างนะ ก่อนอื่นใส่ 0 1 2 3 4 5 6 7 ได้แน่ๆนะครับ 0 ถึง 7 ได้แน่ๆ เพราะว่ามันก็จะถึงแม้ว่าเราใส่ 7 เนี่ย มันก็จะเป็น 4,047 เนี่ย แล้วก็อะไรก็ตามเนี่ย มันก็อย่างมาก 4,799 เนี่ย ยังไงมันก็ไม่เกิน 4,876 อยู่แล้ว ดังนั้น 0 ถึง 7 ใส่ได้แน่ๆนะครับ ดังนั้น วิธีอันแรกใส่1ใส่ 4 แน่ๆก็มีวิธีเดียว แล้วก็ตำแหน่งที่2เนี่ย ก็มีทั้งหมด 8 วิธีนะครับ ดังนั้นออกมา 8 นะ คราวนี้ใส่ 4 และใส่ 8 ได้ไหม ใส่ 4 และใส่ 8 แสดงว่าตรงนี้อัตโนมัติต้องเป็น 4 ตรงนี้อัตโนมัติต้องเป็น 8 มันก็จะเป็น 4,884 ซึ่งมันจะเกิน 4,876 ก็เลยไม่นับนะ เพราะมันเกิน 4,876 เพราะฉะนั้นไม่นับ แล้วเราก็นับแค่ตรงนี้นะก็จะมี 9 นะครับ 9 แล้วก็ 90 พอ 4 หลักเนี่ยตัวแรกเราได้แค่ 1 2 3 หรือ 4 เนี่ยนะครับ ก็เลยมีเพิ่มมาอีก 30 กับ 8 ก็มารวมกันเลยนะครับ ก็จะเป็น 9 9 90 แล้วก็ 30 แล้วก็ 8 นั่งบวกตรงๆนะครับ ก็จะเป็น 26 ทด 2 แล้วก็ 14 ก็เป็น 146 เนี่ย เราก็จะตอบว่าจำนวนพาลินโดรมที่มันอยู่ตั้งแต่ 1 จนถึง 4,876 เนี่ย มีทั้งหมด 146 ตัวนะครับ อันนี้นี่พูดถึงจำนวนพาลินโดรมนะ ไม่ใช่นับทั้งหมดนะครับ เขียนก่อนเดี๋ยวคน เข้าใจผิดนะครับ 1 จนถึง 4,876 นี้แล้วกันนะ มีทั้งหมด 146 ตัวนะครับคราวนี้มันก็จะมีโจทย์ประเภทแบบว่าอาจจะไม่ได้เริ่มจาก 1 เนี่ย เราก็ดัดแปลงได้นะครับ เช่นถ้าผมถามเปลี่ยนเป็นว่าให้นับจำนวนพาลินโดรมตั้งแต่ 100 จนถึง 4,876 เนี่ยว่ามีกี่ตัว เราก็ดัดแปลงได้ครับ ก็คือนับตั้งแต่ 1 จนถึง 4,876 เราก็ลบออกด้วยจำนวนพาลินโดรมตั้งแต่ 1 จนถึง 99 นะครับ ถ้าวาดภาพให้ดูก็คือ 1 อยู่นี่ แล้วก็ 4,876 อยู่นี่ แล้วก็ 100 อยู่นี่เนี่ย เราอยากนับตั้งแต่ 100 จนถึง 46 นะครับ เราก็นับตั้งแต่100ตั้งแต่ 1 จนถึง 4,876 แล้วก็หักก่อนหน้านั้นนะครับ คือ 1 จนถึง 99 อย่างนี้นะครับ พอเอาเส้นนี้นะครับ ลบเส้นนี้เนี่ยปุ๊บมันก็จะเหลือแค่จาก 100 จนถึง 4,876 เอง ดังนั้นมันก็ตอบมาอย่างเงี้ยนะครับ คิดแบบเดิมนะ ตั้งแต่จำนวนพาลินโดรมที่อยู่ตั้งแต่ 1 จนถึง 4,876 เนี่ย เราคำนวณไว้แล้วนะครับ มันคือ 146 ตัว แล้วก็ตั้งแต่ 1 ถึง 99 เรานับตรงๆไปแล้วเนาะ ในข้อแรก ก็คือ 1 ถึง 100 นั่นแหละ เพราะ 100 นี่ไม่เกี่ยวอยู่แล้วเนาะ ที่เรารู้เนี่ย อันนี้คือจำนวนพาลินโดรมทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ 1 ถึง 100 ซึ่ง 100 ไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะ นั้นจำนวนพาลินโดรมตั้งแต่ 1 ถึง 99 ก็คือชุดนี้อยู่ดี ซึ่งมีทั้งหมด 18 ตัวนะครับ ดังนั้นผมก็เอามาใส่ตรงนี้ ก็ลบ 18 อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นั่งลบตรงๆ ก็จะเป็น 128 นะครับ เดี๋ยวนั่งลบดีๆกันนะ เดี๋ยวลบผิด 128 นะครับแบบนี้เป็นต้น ก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะสำหรับโจทย์อย่างง่ายๆ ที่ให้นับตรงๆไปเลยนะครับ มันอาจจะมี variation เล็กๆน้อยๆ เช่นให้นับเฉพาะจำนวนพาลินโดรมที่เป็นคู่ หรือจำนวนพาลินโดรมที่เป็นคี่อย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมแสดงตัวอย่างให้ดูอีกอันนึงนะครับคราวนี้ก่อนที่จะไปตัวอย่างจำนวนคู่จำนวนคี่ผมบอกไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วสูตรโดยทั่วไปก็คือ ตามที่ผมเขียนไว้ในหน้าแรกเนี้ยนะครับว่า ผมเคยเอาปัญหานี้ให้เด็กป.ตรีคิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือให้หาสูตรมาเลยนะ ไม่ได้ต้องนับตลอดเนี่ย ก็คือหาสูตรไปเลยว่า นับจำนวนพาลินโดรมนะครับ ตั้งแต่ 0 จนถึง x เนี่ย มันมีทั้งหมดกี่ตัวในเทอมของ x นะครับ ซึ่งเขาหาไปแล้ว แล้วก็ตีพิมพ์เป็น paper ไปแล้วนะครับ ตามนี้ เดี๋ยวลิงก์ถ้าใครสนใจ paper ก็ผมจะใส่ลิงก์ให้ดาวน์โหลด paper ได้นะครับ ไว้ในคำบรรยายใต้วิดีโอนะครับก็ไปอัน ถัดไปนะครับ โจทย์แบบสำหรับเด็กๆเป็นแบบฝึกหัดนะครับ ก็คือสมมุติผมเปลี่ยนจากให้นับจำนวนพาลินโดรมทั้งหมดตั้งแต่ 1 จนถึง 1 ล้านเนี่ย ผมเอา 1 จนถึง 1 ล้าน แล้วก็ ที่เป็นคู่แล้วกันนะ นับจำนวนพาลินโดรม ที่เป็น คู่นะครับ ตั้งแต่ 1 ถึง 1 ล้าน แต่กี้เรารู้แล้วว่าถ้านับตรงๆเนี่ย คู่ก็ได้คี่ก็ได้เนี่ยคำตอบมันคือ 1998 คราวนี้แม้ว่าถ้าเรา ดูแบบ ถ้าแบบ1ถึง n เนี่ยปกติเราก็จะเอาหาร2แล้วแบบมันมีปัดเศษนิดๆหน่อยๆเนี่ย อันนี้เราก็อย่าเพิ่งไปหาร2นะครับเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้นับเรียงอันนี้เรานับจำนวนพาลินโดรมอยู่ดังนั้นอย่าเพิ่งเอา 1998 หารด้วย2แล้วก็ตอบเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มาดูกันนะครับว่าตกลงเราจะตอบว่ายังไง อย่างเช่นตอน1หลักเนี่ย ตอนแรกนะมันใส่ได้ตั้งแต่1ถึง9เลยมันจะมี9ตัว แต่ว่าพอเราอยากให้มันเป็นคู่เนี่ยตัวเลขตรงนี้มันก็จะเป็นได้แค่2 4 6 8นะครับ0ไม่ได้เนาะ เพราะตอนนี้เราไม่ได้นับ0นะแต่ว่าถ้าถามโดยทั่วไปนะว่า0เป็นจำนวนพาลินโดรมไหมก็คือถ้าเรานับรวม0ไปด้วย0ก็เป็นพาลินโดรมด้วยเพราะว่าอ่านจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายมันก็อันเดียวกันนั่นแหละก็คือ0นะครับแต่สำหรับในคลิปนี้ก็คือผมสนใจเฉพาะจำนวนเต็มบวกก็เลยไม่ได้พูดถึง0นะครับดังนั้นเนี่ย0ก็ไม่เอาอยู่แล้วนะ เพราะผมเอาเนี่ยนะครับ นับจำนวนพาลินโดรมที่เป็นคู่แล้วก็เอาตั้งแต่1ถึงล้านนะครับไม่ได้เอา0สูตรใน paper ผมให้นับ0รวมไปด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้กว้างๆแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าจะใช้สูตรแล้วก็ดูเฉพาะจำนวนนับเราก็แค่เอาตัวในสูตรนั่นแหละคำนวณเสร็จแล้วก็หักออกได้1นะเพราะว่าในสูตรมันนับ0ไปด้วยถ้าเราไม่อยากนับ0แล้วก็หักออกด้วย1นะครับในที่นี้ผมไม่นับ0นะครับจะได้เป็นเฉพาะจำนวนเต็มบวกจะได้เหมือน ที่นักเรียนส่วนใหญ่อยากรู้นะครับก็มีแค่2 4 6 8ก็เลยมีแค่4ตัวนะครับสำหรับ จำนวนพาลินโดรม1หลักที่เป็นคู่ต่อมาครับจำนวนพาลินโดรม2หลักที่เป็นคู่ ก็ใส่ a ใส่ a อย่างนี้แล้วก็เหมือนเดิมเราก็ใส่ได้แค่2 4 6 8เพื่อที่ว่าพอใส่ a ตรงนี้ a ตรงนี้ก็ตามมาทันทีเนี่ยแล้วเราอยากได้เป็นจำนวนคู่เนี่ยจำนวนคู่มันต้องลงท้ายด้วยพวก เลขท้ายสุดนะครับของจำนวนคู่เนี่ยจะต้องเป็นพวก จำนวนคู่เนี่ยก็คือเวลามีหลายหลักเงี้ยครับเลขหลักสุดท้ายเนี่ยมันจะต้องเป็น0 2 4 6 8เท่านั้นนะครับเป็นตัวพวก1 3 5 7 9ไม่ได้อันนั้นคือพวกจำนวนคี่นะครับจำนวนคู่ถ้าดูตามเลขโดดนะครับก็คือดูตัวท้ายสุดก็พอว่าเป็น0 2 4 6 8ไหมถ้าเป็น0 2 4 6 8เนี่ยก็เรียกจำนวนว่านั้นว่าจำนวนคู่ถ้าไม่ใช่ก็คือจำนวนคี่นะครับ พวกนี้พิสูจน์ได้โดยง่ายนะครับว่ามันก็คือพวกที่หารด้วย2ลงตัวดังนั้นเนี่ยตรงนี้ผมใส่พวก1 3 5 7 9ไม่ได้ก็เลยใส่ได้แค่2 4 6 8นะดังนั้นจริงๆก็คือจะบอกว่า2 4 6 8ใส่เข้าไปตรงนี้แล้วตรงนี้มีแค่1ช้อยอย่างนี้ก็ได้นะแต่ยังไงคำตอบก็คือออกมาเหมือนกันว่าจำนวนพาลินโดรมที่เป็นคู่ที่มี2หลักเนี่ยก็จะมีแค่4ตัว นะครับ ต่อไปมาดูแบบ3หลักบ้างนะครับ อันนี้ก็ใส่ A อันนี้ใส่ A ตามนี้ใส่ B นะครับ เหมือนเดิมเพราะว่าหลักสุดท้ายเนี่ยใส่0ก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวข้างหน้าเป็น0ก็เลยได้ใส่ได้แค่2 4 6 8อย่างเงี้ยนะครับแล้วนี่ก็จะเหลือแค่1 choice เพราะว่ามันต้องเหมือนกัน ส่วน B นี่ใส่อิสระนะครับ มี10 choice นะครับ ตั้งแต่0จนถึง9นะครับ ดังนั้น A มี4 choice นะครับ แล้วก็ B มี10 choice ก็เลยออกมา40ตัว แล้วก็ต่อไปเลข4หลักนะครับ ก็ใส่ A ตรงนี้ ใส่ A ตรงนี้ ใส่ B ตรงนี้ ใส่ B ตรงนี้นะครับ เพราะว่าต้องเหมือนกันแบบนี้ แล้วก็ A เหมือนเดิมนะ มันใส่ได้แค่ 2 4 6 8 ส่วน B เนี่ยก็ใส่ได้ตั้งแต่0ถึง9นะครับ ก็ A มี4 choice B มี10 choice ก็ออกมา40ตัว ที่เริ่มไม่พอขอตรงนี้แล้วกันนะครับตะกี้เลข4หลักเสร็จไปแล้ว ต่อไปเลข5หลักนะครับ 1 2 3 4 5 ก็ใส่ A ตรงนี้ ใส่ A ตรงนี้ ใส่ B ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ C ตรงนี้ A นะครับ ได้แค่ 2 4 6 8 เหมือนเดิม B ได้0ถึง9นะครับ แล้วก็ C ได้0ถึง9ดังนั้นเนี่ย A ก็มีทั้งหมด4 choice B มีทั้งหมด10 C มีทั้งหมด10 ก็เลยออกมาเป็น400ตัว ต่อไปเลข6หลักนะครับ อันสุดท้ายแล้ว 1 2 3 4 5 6 ใส่ A นะครับ ใส่ B แล้วก็ใส่ C แล้วก็คิดแบบเดิม A ได้แค่ 2 4 6 8 ส่วน B กับ C เนี่ยอิสระได้ตั้งแต่0ถึง9ดังนั้นก็ A มี4 choice B มี10 C มี10นะครับ แล้วก็พอ A B C ตรงนี้รู้แล้ว ตรงนี้มันก็จะโดนบังคับอัตโนมัตินะครับ ด้วยความเป็นพาลินโดรม ก็เลยออกมา 400 ตัว แล้วเราก็เอามาบวกกันนะครับ มันก็จะกลายเป็น 44 นะครับ แล้วก็ 40 40 400 400 นะครับ บวกกันตรงๆนะครับ ก็จะเป็น 8 แล้วก็ 8 8 888 ตัว ดังนั้นจำนวนพาลินโดรมนะครับ ตั้งแต่ 1 ถึงล้านนะ แล้วก็นับเฉพาะที่เป็นจำนวนคู่ ก็จะมี 888 ตัว ดังนั้นจะเห็นว่ามันไม่ได้ครึ่งๆนะครับ อย่างอันเดิมเนี่ยเรานับ 9 9 90 90 900 900 นะ ถ้าจำได้ ดังนั้นถ้าจำนวนคี่เนี่ยมันก็จะถ้าเรานับนะ มันก็ต้องเป็นอะไร 5 5 50 50 500 500 อย่างเงี้ยเนาะเพราะอะไร เพราะว่ามันต่างกันตรงนี้แหละ ตรงที่อย่างตรงเนี้ยจำนวนคู่มันเลือกได้แค่ 2 4 6 8 มัน0ไม่ได้นะ เพราะเราไม่สนใจ0แต่พอจำนวนคี่เนี่ยมัน 1 3 5 7 9 มันมี5 choice ตรงเนี้ย เช่นเดียวกันตรงเนี้ยมันก็มี5 choice นะครับ แล้ว A เนี่ยจาก ที่เป็นได้ 2 4 6 8เนี่ยถ้าเราต้องการจำนวนคี่เนี่ยมันก็จะได้ 1 3 5 7 9 ซึ่งมี 5 choice มันก็เลยเป็น5คูณ10 5คูณ10อะไรเงี้ย ตรงนี้ก็เช่นกันนะ5คูณ10คูณ10 5คูณ10คูณ10มันก็เลยเป็นออกมาอย่างนี้นะครับถ้านับจำนวนคี่นะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่าเราจะนับจำนวนพาลินโดรมยังไงในโจทย์ประเภทนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจสูตรแบบเต็มๆเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องระดับป.ตรีเป็นต้นไปนะเพราะว่าสูตรมันจะอยู่ในรูปของ floor function ceiling function แล้วก็ Iverson notation นะครับแล้วก็ในสูตรผมนับศูนย์เข้าไปด้วยโอเค ก็คิดว่าจบแค่นี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวจะยาวเกินไป คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ